ภาคอุตสาหกรรมของไทย นับว่ามีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและการแข่งขันในตลาดโลก ประเทศไทยจำเป็นต้องเรียนรู้การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญในเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลไทยจึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งสถาบันค้นคว้าและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตทางอุตสาหกรรม โดยอยู่ในความรับผิดชอบของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันแห่งนี้จะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและผลิตบุคลากรรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถในเทคโนโลยีการผลิตล่าสุดของอุตสาหกรรมยุคใหม่ และยังเป็นศูนย์กลางในการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมอย่างจริงจัง ทั้งในด้านวิชาการและการปฏิบัติงาน สถาบันพร้อมจะให้บริการด้านการศึกษาและการฝึกอบรม แก่นิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปจากภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะความสามารถด้านเทคโนโลยีการผลิตอันทันสมัยที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยเน้นการฝึกอบรมเพื่อนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เรียกว่าระบบ แคด แคม Care รวมทั้งการฝึกเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการผลิตชิ้นงานให้มีคุณภาพเที่ยงตรง แม่นยำ ได้อย่างรวดเร็ว และได้คุณภาพสม่ำเสมอ ในขณะที่ยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย ดำเนินการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่สำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมของไทย ให้บริการด้านวิชาการและให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางการแก้ปัญหาเทคนิคในการผลิต แก่ผู้ผลิตในวงการอุตสาหกรรม สถาบันยังพร้อมให้บริการด้านการผลิตสินค้าสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็ก ที่ต้องการสินค้าในปริมาณไม่มากนัก แต่ต้องมีคุณภาพดี มีความแม่นยำสูง สถาบันค้นคว้าและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตทางอุตสาหกรรม ตั้งอยู่ณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นอาคารใหม่ทันสมัย หก ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร ประกอบด้วย ห้า แผนก ได้แก่ แผนก แคด แคม Care แผนกเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี แผนกเครื่องฉีดพลาสติก แผนกหุ่นยนต์ และการควบคุมในระบบอุตสาหกรรม และแผนกการวัดและควบคุมคุณภาพ ห้องปฏิบัติการหลักๆของทั้ง ห้า แผนกได้แก่ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบในระบบ แคด แคม แค ที่ครบวงจร เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยสามารถประหยัดเวลา วัสดุ และต้นทุนการพัฒนา อันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการผลิต แคด Computer Aided Design คือเทคโนโลยีการออกแบบและเขียนแบบผลิตภัณฑ์ ด้วยการแสดงผลแบบ สาม มิติ แคม Computer Aided Manufacturing คือการเชื่อมโยงรูปทรงที่ออกแบบแล้ว เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการผลิต แค Computer Aided Engineering คือการวิเคราะห์ตัวแปรทางกลก่อนกระบวนการผลิตจริง พร้อมด้วยห้องปฏิบัติการพร้อมเครื่องจักรกลการผลิต ซี เอ็น ซี จำนวนมาก โดยเฉพาะเครื่องจักรกลที่จะอำนวยประโยชน์อย่างยิ่ง ต่ออุตสาหกรรมสนับสนุนที่สำคัญของประเทศ เช่น อุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์ อุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และเครื่องจักรกลการเกษตร อุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนพลาสติกและโลหะ นี่คือเครื่องจักรกลขึ้นรูปต้นแบบรวดเร็ว Rapid Prototyping ซึ่งใช้หลักการสร้างเนื้อของชิ้นงาน จากพื้นที่หน้าตัดที่มีความหนาเท่ากัน จากผิวด้านล่างทีละระดับ ซ้อนขึ้นไปจนเป็นชิ้นงานที่ต้องการ เพื่อสร้างชิ้นงานต้นแบบสำหรับตรวจสอบการออกแบบหรือทดสอบทางวิศวกรรม สำหรับระบบการผลิตแบบยืดหยุ่น Flexible Manufacturing System ซึ่งนับเป็นระบบแรกของสถานศึกษาในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถตั้งโปรแกรมการใช้งานของเครื่องสำหรับชิ้นงานที่แตกต่างกันเป็นจำนวนมากได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น โดยไม่ต้องเสียเวลาป้อนชิ้นงานทีละชิ้น เหมือนกับเครื่องจักรกลอื่นๆ ทำให้ผลิตชิ้นงานได้อย่างรวดเร็ว ไม่สิ้นเปลืองแรงงาน และใช้เครื่องได้อย่างคุ้มค่า เต็มกำลังการผลิต และนี่คือเครื่องตัดโลหะด้วยเลเซอร์ Laser Cutting ซึ่งสามารถตัดแผ่นโลหะรูปทรงเรขาคณิตที่ซับซ้อนได้อย่างเที่ยงตรง แม่นยำ และรวดเร็ว มีคุณภาพสม่ำเสมอ นอกจากนี้ สถาบันยังมีเครื่องจักรกลสมัยใหม่อื่นๆ อาทิ เครื่องกัดรวมศูนย์ ห้า แกน Machining Center ที่สามารถผลิตชิ้นงานที่มีลักษณะซับซ้อนได้ด้วยความเที่ยงตรง แม่นยำ ในเวลาอันรวดเร็ว โดยไม่เสียเวลาป้อนชิ้นงานเข้าออกตลอดเวลา และเครื่องกัด High Speed สี่ แกน ที่สามารถกัดชิ้นงานได้ด้วยอัตราความเร็วรอบกัดสูงถึง สองหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เหมาะกับงานกัดผิวเงาที่ต้องการชิ้นงานคุณภาพดีในเวลาอันรวดเร็ว โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองแรงงานตกแต่งเพิ่มเติม นอกจากนี้ สถาบันยังมีห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องปฏิบัติการฝึกอบรมเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ห้องปฏิบัติการเครื่องฉีดพลาสติก ห้องปฏิบัติการเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ห้องปฏิบัติการเครื่องมือวัด ห้องปฏิบัติการเครื่องกัด ซี เอ็น ซี เป็นต้น และจากการที่สถาบันนี้เป็นศูนย์รวมระบบ แคด แคม แคร์ และเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ที่ทันสมัยและสมบูรณ์ที่สุดในขณะนี้ จึงพร้อมจะเป็นศูนย์กลางวิชาการระดับนานาชาติ และพร้อมที่จะเป็นสถาบันการศึกษาต้นแบบสำหรับให้การศึกษา การฝึกอบรม ด้านเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่ และยังเป็นโรงงานต้นแบบที่ได้มาตรฐานสากลสำหรับผู้สนใจได้เยี่ยมชมศึกษา และเป็นข้อมูลสำคัญในการพิจารณาตัดสินใจการลงทุนในระดับต่างๆ เราพร้อมที่จะช่วยพัฒนาบุคลากร นิสิตนักศึกษาให้มีคุณภาพ เพื่อป้อนภาคอุตสาหกรรม และช่วยพัฒนาโรงงานผลิตของไทย ให้มีศักยภาพในการดำเนินงาน และสามารถสร้างผลผลิตที่แข่งขันได้ในตลาดโลก